ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์พล่ามไปวันๆหยิบจับโน่นนี่นั่นสาระบ้างไร้สาระบ้างมาเล่าสู่กันฟังกับพอดแคสต์พล่ามไปวันๆกับชาว Siam Chamnankit และแขกรับเชิญครับ ก็วันนี้จะมาสัมภาษณ์ อู๋กับป๋าบอยนะครับก็เป็นสองคนที่ไปงาน ชื่ออะไรนะ
Cloud Asia Expo
Expo ที่สิงคโปร์เมื่อไหร่
สิงคโปร์ เมื่อ 9 ถึง 10 ตุลาที่ผ่านมา
ก็จะเป็นการสัมภาษณ์นะครับเพื่อมาแบ่งปันอีกทีหนึ่งว่า ทางอู๋และป๋าบอยจริงๆมีคุณสมเกียรติอีกทีนะครับแต่ไปนัดคุณสมเกียรติอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นจากมุมสองคนก่อนผมถามอู๋ก่อนทำไมอู๋ถึงไป งานนี้
จริงๆอยากไปเพราะว่าผมได้ยิน cloud มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็สอน cloud ที่มหาลัยด้วยแล้วก็ ด้วยความที่มันเป็นงานที่เอเชียเนาะน่าจะรวมทั้งหมด มาเจอกันที่งานอยากไปเห็นว่า cloud ข้างนอกเนี่ยเขามีวิธีการใช้งาน pattern แล้วก็อะไรพวกนี้ทำยังไงกันบ้างวิธีการ manage แล้วก็ใช้งานกับมัน
แล้วมุมป๋าบอยอ่ะ
ไม่ต่างกับอูครับ แต่สิ่งที่เพิ่มมาคือมันเห็น keyword หลายๆอัน ซึ่งมันเจอประจำอยู่แล้ว DevOps DevSecOps Cloud Native พอดีในงานเนี้ยมันมีหัวข้อพวกนี้ก็เลยโอเคไป
น่าสนใจอย่างนี้ งานมัน2 วันป่ะถ้าผมจะไม่ผิด
2วัน
สองวัน
2 วันเนาะพอวันแรกอ่ะเนาะความประทับใจวันแรกกับสิ่งที่ทั้งอู๋กับป๋าบอยได้ก่อนว่าวันแรกมันจะโดนใจบ้าง
ครับ
นั่นแหละ
อืม
อันผมเริ่มก่อน session วันแรกอ่ะส่วนใหญ่ไปนั่งจริงๆต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าในงานอ่ะมันมีหลายบูธหลาย session มากเลย
อืม
มันมีทั้งแบบ IoT มี Cloud มี Network Infra นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
AI
AI
ML
ใช่ผมอ่ะวันแรกผม ตรงดิ่งไปที่ DevOps ก่อนเลย
อืมอืม
Container อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่สิ่งที่ประทับใจก็คือเนื้อหาที่หนึ่งมันไม่เว่นเวอร์
อืม
ก็คือมันไม่ใช่เนื้อหาแบบคน intro อะครับมันแบบ คุยกันเรื่องสิ่งที่เขาทำเลยแล้วก็ตรงประเด็นสุดๆเลย อะไรเงี้ย
คือไม่มีลำไปถึงก็
ไม่มีลำไปถึงสายกันเลยอะไรเงี้ยฉะนั้น
เขาตั้งต้นด้วยแหละมุมน่าสนใจคือตั้งต้นด้วยปัญหาหรือตั้งต้นด้วย
ตั้งต้นด้วยปัญหาคือตอนแรกเราเข้าใจว่าอาจจะมี
อ่า
intro cloud คืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เขาคุยกันในงานน่ะมันเป็นเรื่องของ ปัญหาเขาโฟกัสแบบปัญหาเล็กๆอะ
เนี่ย
ว่า
อืม
ตอนนี้เขาเจอปัญหาเรื่องนี้เรื่อง performance หรือเรื่องของทีมอะไรเงี้ยแล้วเขาใช้วิธีการแก้ปัญหาอะไรเขามาเล่าให้ฟัง
ครับ
อะไรเงี้ยถามว่า solution ตายตัวไหมเขาก็แค่บอกว่าเขามีปัญหาแบบนี้แนวทางแก้ปัญหา 3-4 แบบ
อ่ะ
แล้วเขาก็เลือกวิธีนี้เพราะอะไรแล้วมีวิธีการวัดผลยังไงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันไม่ใช่ว่าเขามาบอกว่าเราทุกคนต้องใช้ solution นี้นะแต่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาใช้เนี่ยเขาวัดผลยังไงบ้างอันนี้ผมเรียนรู้เลยว่า solution ที่ใช้วัดผลยังไงแล้วก็วิธีการปรับใช้ยังไงบ้าง
อ๋อใช่ใช่อันนี้เสริมครับเพราะ
อะไรเงี้ย
เกือบจะทุก session ที่เข้าไม่มีใครบอกว่า best practice เลยเขาบอกแค่ว่า work สำหรับเขา
ถูก
เออ
ประมาณนั้น
มันก็เหมือนกับแค่ถ้าผมสรุปคือมันก็เหมือนกับแค่เขาเอาประสบการณ์กับสิ่งที่เขาทำมาบอกเล่ามาแชร์ต่ออย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ ครับอย่างนั้นได้
อ่า
อันเนี้ยสำคัญมากเลยอันนี้
เลย
โอเค แล้วของป๋าบอยมี session ไหนที่ประทับใจไหม หรือตึงใจป๋าเลย
เออ จะประทับใจผมรู้สึกว่าผมจำไม่ได้ว่าผมเข้าของที่เป็นเรื่อง ที่เป็นเขาจะโยงไปถึง Service Mesh อะครับ
อื
เออเขาก็เริ่มต้นจากปัญหาเหมือนกัน
ม
นะคือแต่เขาจะไม่พูดถึงเรื่องที่เป็นพื้นฐานสำหรับของที่จะขึ้นไป cloud แล้วจะมี Service Mesh อย่างเรื่อง CI/CD Test เรื่องอะไรเงี้ยเขาบอกเขาไม่พูดแล้วนะมันควรจะ
ไม่
built in แล้ว
ก็คือทุกคนต้องทำเรื่องนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
อ่า
เออ
น่าสนใจ
ใช่แล้วเขาก็พูดถึงว่าทำไมเขาไปแล้วมันเจอปัญหาอะไร คือของที่มันเจอ traffic เยอะๆเนี่ย
เออ
แล้วเขาอยากแก้ปัญหาด้วยอะไรมันก็เลยเป็น ของที่มันออกมาลักษณะเป็น ถ้าเป็น buzzword เดี๋ยวนี้ก็คือ Service Mesh เออ
ซึ่งมุมผมคือก็ต้องยอมรับอีกทีหนึ่งว่า อย่างตอนนี้ในบ้านเราอ่ะพอจะไป DevOps ทุกคนก็จะวิ่งหาที่ Tool ก่อนเลย ก็จะมีเซตหรือ ชุดแพ็ก เกจของ Tool เข้ามาตั้งว่าจะต้องมี
ใช่
ใช้ Tool ตอนนั้นตัวนี้เข้ามาในกระบวนการตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็พอชุ่มชื่นหัวใจว่านี้ให้กู DevOps แล้วนะ จริงๆแล้วมุมคนตรงนั้นที่มาแชร์ส่วนใหญ่เป็นฝั่งคนตะวันตกอะเป็นฝรั่งมาซะส่วนใหญ่หรือเป็นคนเอเชียด้วยที่ไป
เป็นฝรั่งซะส่วนใหญ่แล้วมีคนเอเชียบ้างเล็กน้อยครับ
นั้นพอในงานที่เขามาแชร์เนี่ยครับระหว่าง ปัญหาไปสู่ solution แล้วค่อยไปดูที่เรื่องของแนวปฏิบัติแล้วค่อยไปเอา tool มาเสริมหรือเขาตั้งต้นที่ tool เลยตาม session ต่างๆที่ทั้ง อูแล้วก็ป๋าบอยเข้าไป
น่าจะตอบเหมือนกันนะเขาเอาปัญหาเข้ามาตั้งก่อน
ใช่ครับ
อ่า
เออ แต่
แล้วก็ที่น่าสนใจคือวิธีการแก้ปัญหาเขาไม่ได้มีทางเดียวนะ
อืม
คือเขาก็บอกนะว่ามันมีทางเลือกอะไรบ้างอันนี้น่าสนใจ
อ่า
เขาเหมือน แบบถ้าอย่างบ้านเราหรือที่ผมเคยสัมผัสมาคือเรารู้สึกว่างั้นเราไปทางนี้แหละทางเดียวอะไรเงี้ยทางที่บางทีมันอาจจะไม่ฟิตกับเราก็ได้อะไรเงี้ยแล้ววัดผลยังไงด้วยอะไรเงี้ย
ซึ่งทางเดียวของอูตรงนั้นคือเราไปที่ tool set นี้
ใช่
ที่เป็นตัว
อะไรเงี้ย
recommend หรือที่นั่นที่นี่ใหญ่ๆเขาใช้กันก็หยิบมาใช้หมด
หยิบมาใช้เลยอะไรเงี้ย
น่าสนใจครับนั่นแหละ
อืม
เออฟังดูก็เป็น conference ที่น่าสนใจมากๆเนาะทีนี้แบรนด์ใหญ่ๆ มีแบรนด์ใหญ่ๆเข้ามาเหมือนแบรนด์ขายของเช่น ผมไม่แน่ใจว่ามี Oracle มี Google มีอะไรที่เป็น Cloud Provider ใหญ่ๆเข้าไป
Cloud Provider
มี session อะไรในนั้นป่ะ
ไม่มาไม่มีนะครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีแต่ว่าอย่างส่วนใหญ่จะมีไออย่างผมไปฟังมี GitHub มาผมไปคุยกับ Nginx
ครับ
ไปคุยกับ Docker Enterprise อะไรเงี้ย GitLab ก็มาส่วนใหญ่จะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานบนคลาวด์มากกว่าแต่ว่า
อืม
Service Provider
ไม่มี
ไม่เห็นนะอะไรเงี้ยนอกจากจะเป็นพวก
อ่า
Proprietary พวกแบบว่าหัวเว่ยอะไรเงี้ยมา
อืม
อันนั้น ก็จะเป็น Enterprise
อ่า ทีนี้นอกเหนือจากสอง session ที่ทั้งป๋าบอยกับอู่เข้าไปแล้ว ทีนี้ session อื่นๆที่เข้ามี session ไหนที่พอ จะสรุปหรือบอกเล่ากันให้ได้ฟังไหมว่าที่น่าสนใจ
ถ้าผมแต่ผมจำชื่อ session ไม่ได้แต่เขาจะมาโชว์ว่าตอนเนี้ยมันมีคนรวบรวมไอ้ landscape สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะสำหรับสิ่งที่เรียกว่า
อืม
Cloud Native เนี่ยจะมีของ Cloud Native
ใช่
Computing Foundation
Definition
อันเนี้ยเข้าไปดูได้ที่ GitHub /cncf/landscape เขาจะมีเป็น
อ่า
paper ของเขาเลย
ครับ
ยังเป็นเวอร์ชันแรกอยู่นะครับเวอร์ชันเขาปรับปรุงไปเรื่อยๆเพราะมันไม่ตายตัว
อืม โอเคก็
แต่เห็น path ของเขาครับ
เดี๋ยวตัว URL เดี๋ยวผมโพสต์ไปให้ใน description ของ podcast แล้วกันนะครับจะได้เข้าไปตามดูต่อได้อีกทีหนึ่งอ่ะของอูบ้าง
ของผมมี เรียกว่าหลงไปดีกว่าตอนแรกคือ
หลงนะ
หลงคือ session อ่ะมันแบบ มันไม่ค่อยน่าสนใจแล้วก็มี session หนึ่งชื่อว่า GitLab แบบ Chat Ops
อ่าอ่า
พี่เคยได้ยินไหม Chat Ops ก็คือ เรามี DevOps แล้วเนาะมี Chat Ops เราสงสัยว่าทีนี้เราเห็น media มานานแล้วว่า GitHub เนี่ย manage ตัวโปรเจกต์ด้วย Chat Ops แล้วว่าอ้าว
อ่า
Chat Ops คืออะไรเอาไปฟังอะไรเงี้ยจริงๆ
แชทอะไรนะแชทออก
Chat Ops ก็คือแชทอะ
อ่า
พิมพ์แบบ Messenger อะไรเงี้ย
ชื่อแชท
Chat Ops คืออะไรวะอะไรเงี้ย
เออน่าสนใจน่าสนใจ
สิ่งที่ในคลาสเขาเล่าให้ฟังก็คือตอนแรกเขาก็ demo ให้เห็นว่าอ๋อเราสามารถคุย Slack แล้วก็คุยกับสื่อสารกับเซิร์ฟเวอร์ได้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แบบเฮ้ย แต่ผมก็คิดในใจนะว่าแล้วเราจะคุยกับเซิร์ฟเวอร์ทำไมในเมื่อเราสามารถเข้าไป manage มี tool script ในการอะไรเงี้ยเขา ให้เหตุผลก็คือเขาบอกว่า GitHub เนี่ยตอนนี้เขา manage project ระดับ 10x repository ฉะนั้นการที่เราเข้าไปในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ครับ
ครับ
มันน่าจะเสียเวลามากกว่าที่เราจะต้องแบบแชทคุยกับมัน ฉะนั้นเขาก็เลยยอมเสียเวลาที่จะเขียน get status นู่นนี่นั่นให้สามารถคุยตอบโต้กันได้จาก
อืม
single point ตัวเดียวอะไรเงี้ยผมว่า เออ อย่างเงี้ย คือ ต้องเข้าใจกันว่า ปัญหาเขาเจอมันคือระดับ โอ้มี10,000เซิร์ฟเวอร์10,000 repository ที่เขาต้อง manage เนาะฉะนั้นก็เลยอยากคุยกับเซิร์ฟเวอร์อะไรแบบนี้เนาะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอันนี้ก็เลยว่าใช้คำว่าหลงไปแล้วไปเห็นประเด็นที่เขาชูขึ้นมาเลยว่า
ครับ
มันก็มีแนวคิดอะไรแบบนี้ด้วยเนาะอะไรเงี้ยอันนี้คือ
เออน่าสนใจการเอาแชทบอทเข้ามาประยุกต์ใช้
ที่น่าสนใจ manage ใช่ครับแล้วก็มันก็สามารถตอบ status สั่งให้ deploy ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
สั่งให้ที่พอยผ่านแชทบอทนะ
ใช่ครับสั่งให้ deploy ผ่านแชทบอทอะไรเงี้ย
เออน่าสนใจน่าสนใจ ของมุมป่ามีหลงเข้าไปอันไหนบ้างไหม
ไม่มีหลงแล้ว
มี
มีไหม ไม่มีพยายามจะหลงเข้าไปแต่เข้าไปไม่ได้เพราะคนมันเยอะมากเรื่อง IoT กับ AI โอ้คนเยอะจริงๆคนที่นั่นเขาสนใจเยอะมากเลย
ใช่
อ๋อ
มีวันนั้นที่เราไปเข้าด้วยกันบ่อยๆพี่บอยมี Data ที่เราไปนั่งฟัง ของเวที Data
ครับ
อืม
อันเนี้ย
เป็นไง
จำไม่ได้ละ
น่าสนใจเนาะก็คือ Data เขามาคุยกันเรื่องของ Visualize Data
อ๋อใช่
อะไรเงี้ย ปัญหาที่เขาเจอผมตอนแรกคืออ่านมาปุ๊บ มันปัญหาเรื่องของ Data Silo เขาขึ้นต้นด้วยนะว่า Data Silo เป็นปัญหาเรื่องของการทำ Data Management เพราะว่าแต่ละคนนะครับต่างเก็บ Data
อ่า
ของตัวเองโดยที่ไม่เคยคุยกันเลยว่าทั้งบริษัทเนี่ย
ใช้ Data ไปทำไม
เราจะเก็บ Data ไปทำไมเสร็จแล้วพอสิ่งที่เกิดขึ้นพอ เขาเรียกว่าวิธีการทำงานแบบนี้ทำให้เกิด Data Silo แล้ว Data Silo lead ไปสู่ Standalone Application ทำให้เกิด Data มิติเดียว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยผม ก็เลยคุยกับป๋าบอยว่าจริงๆแล้วอะ เรื่องของไซโลหรือว่าเรื่องของการที่ไม่คุยกันเนี่ย มันเป็นในทุกสายอาชีพจริงๆเนาะอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้ เราได้ข้อมูลมิติเดียวอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยมองว่าการคุยกันอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะอย่างหลาย session ที่ไปมา communication เขาก็คุยกันเยอะนะว่าแบบเราต้องไม่มีไซโล
อืม
อย่างพวกแบบ Cloud Journey พวก Business อะไรเงี้ยเขาก็ขึ้นต้นเลยว่าทั้งองค์กรต้องคุยกัน
ครับ
อะไรเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะพอยปัญหาพวกนี้แต่ว่าอย่างที่ป๋าบอยพูดนะครับไม่ว่าจะเป็น testing อะไรนะ DevOps CI/CD Build Pipeline อย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาไม่ค่อยพูดถึงนะ เพราะว่า
มันเป็นเรื่องที่คุณต้องรู้อยู่แล้ว
มัน ใช่มันเป็นเรื่องที่พี่บอกว่ามันเป็น built in อยู่แล้วอะเป็นแบบ ปกติที่เราต้องทำอะไรเงี้ย
อืม เนาะโอเคทีนี้วันที่สอง วันที่สองเพราะงานมี2 วันถูกปะ
ใช่ครับ
ในมุมวันที่สองเป็นอะไรน่าสนใจไหมที่เป็นไฮไลท์จริงๆ ที่ป๋าบอยกับอูชอบ
สองวันที่สองผมอยู่แค่ครึ่งวัน เออครึ่งวันบ่ายยังไม่ได้เข้า
จริงๆวันที่สองเป็นเกี่ยวกับเรื่องขายทูแล้วอะ
อืม อืมใช่
ขายทูก็คือเหมือนกับมี success case ของบริษัทนี้มาพูดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เออ เริ่มแบบเริ่มขายของละอะไรเงี้ย
มีทูตัวไหนที่น่าสนใจป่ะที่แบบเอ้ยฟังมาแล้วก็ติดมาเอ้ยน่าสนใจตัวนี้น่าสนใจ
จริงๆวันนั้นผมไปนั่งฟัง Splunk
ฟัง
ใช่ <laughs> คือผมมาชอบ tool ที่ชื่อ Splunk แต่ว่ามันแพงแต่ว่า Splunk เป็น Big Data ที่เป็น ตัว analysis ที่ดีครับแล้วก็เขาก็มาทำ
อืม
success case ให้พวก มันมี แบงก์ของสิงคโปร์อะครับชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้
CIMB เหรอ
เขาไม่น่าจะใช่ ไม่ใช่ UOB ด้วย อะไรสักอย่างเนี่ยเขามาคุยกันเรื่อง infrastructure ของ banking ที่เป็น
อืม
DevOps อะไรเงี้ยเขาก็คือ
อ่า
ส่วนใหญ่มองในมุมของ Visualize ครับผมมองว่า
อืม
เราจะ tracking error พวกนี้ได้ยังไง ใน Visual มันออกมาให้เราเห็นว่าตอนนี้ระบบเรายังรันได้อยู่นะอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ประมาณนั้น
มันก็วันแรกก็ตั้งตัวสู่วันแรกก็เป็นเรื่องของ แบ่งปันประสบการณ์เรื่องของปัญหาที่เจอ
ใช่ครับ
แนวทางการแก้ไข
อืม
แนวปฏิบัติที่ใช้แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ
ถูกปะสนามที่อยู่กับป่าบอยถูกส่วนวันที่สองก็เป็น ขายของ
ขายของเริ่มขายของ
ก็ตรงไปตรงมา
ก็เยอะ อืม
ใช่ครับ
เนาะโอเคทีนี้ ขมวด3 วันเอ้ยโทษ2 วัน อะไรบ้างที่อูและป่าบอยคิดว่าได้เพิ่มเติมแล้วก็ได้ช่วยขยายมุมมองและคิดว่า มันจะเอามาปรับใช้จริงๆในเมืองไทยได้ยังไงหรือเราต้องเตรียมตัวอะไรเรื่องนี้ไว้บ้างอย่างเงี้ยครับคำถามไปได้หลายข้อเลยนะ คือได้อะไรกลับมาแล้วคิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงเอามาน่าจะมาเตรียมพร้อมผมเชื่อว่าเตรียมพร้อมน่าจะถูกเนาะ กับในไทย
ถ้ามุมผมจริงๆคือโอเคละเห็นของเขาแล้วล่ะโอเคดีสวยงาม
ครับ
เลยกลับมามองของบ้านเรา เราอาจจะต้องเริ่มตั้งแต่พื้นฐาน <laughs> อีกรอบถ้าพื้นฐานมันไม่ได้มันไปต่อยอดไม่ได้จริงๆมันเหนื่อย ไม่งั้นพอมันขึ้นไปมันพังพังหนักแล้วก็เร็วกว่าเดิมแน่นอน อืม
ในมุมนี้อูมีอะไรเสริมไหม
นี่ผมเห็นด้วยกับป๋าบอยนะว่า ต้องกลับมาที่พื้นฐานกันก่อน
ครับ
เสร็จแล้วก็ ผมมองว่าต้องย่อยปัญหาด้วยอะว่าสรุปแล้วเราอยากจะแก้ปัญหาเรื่องอะไรอะไรเงี้ยครับอันนี้คือ น่าจะไปเวนั้น
ก็คือฟังดูมันเหมือนจะสวนทางกับปัจจุบันที่ในไทยตอนนี้กำลัง เดินทางไปอยู่ถ้าเกิดใน buzzword หนึ่งก็คือ DevOps ก็คือแทนที่จะตั้งต้นด้วย tool มาก่อน
ครับ
เราควรต้องมาดูก่อนว่าจริงๆแล้วปัญหาเราคืออะไร
ใช่
แล้ว DevOps จะเข้ามาช่วยมันช่วยได้ยังไง
ใช่ครับ
แล้วใน DevOps จริงๆมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง
อืม
แล้วใน DevOps ที่เกี่ยวข้องก็คือผมว่าจะเป็นแนวปฏิบัติมากกว่า ซึ่งจริงเดี๋ยวตอนถัดไปเราน่าจะควรชวนผมน่าจะชวนมาคุยเรื่อง DevOps ใน podcast ชื่อว่าพล่ามไปวันๆแล้วกันนะครับแล้วก็พูดกันไปเรื่อยๆทีนี้เราค่อยไปตบกลับเข้าไปที่เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือหรือ tool ที่จะใช้ อีกทีนึงซึ่งมันฟังดูสวนทางกับบ้านเราอยู่ตอนนี้ ที่เรา revert โดยเอา tool มาตั้งก่อน
ใช่ครับ
เนาะโอเคก็เป็นมุมน่าสนใจอ่ะท้ายนี้อูกับปะบอยมีอะไรฝากไว้ไหมเรื่องของ cloud เรื่องของอีเวนท์ที่ไปหรือแม้กระทั่งเรื่องของ DevOps ที่จะเกิดขึ้นครับสั้นๆ
อืม ถ้าผมส่วนตัวผมถ้าเกิดมีโอกาสไปก็ควรจะลองไปดูครับแล้วก็กลับมาดูตัวเอง
อืมอืม
เพราะมันมี session หนึ่งผมจำไม่ได้แล้วของใครเขาจะมีรูปรูปหนึ่งเป็นผู้ชายยืนอยู่ที่ปากเหวแล้วอีกฝั่งของปากเหวเนี่ยมันเป็นเรื่องของเทรนด์สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม อ่ะ
แล้วมันมีข้างล่างเนี่ยเขาเขียนสรุปว่ามันจะต้องถม gap กันยังไงนะ
อ่า
เอออันเนี้ยน่าถ้าไปแล้วลองกลับมาดูว่าเออเราจะไปยังไงกับมันดีถ้าเห็นเทรนด์นี้ขึ้น
จริงๆเหมือนมีรูปผู้ชายคนหนึ่งเช่นยืนอยู่ปากเหวฝั่งซ้าย
ใช่ใช่
แล้วมีไปทางอยู่ฝั่งขวาแล้วเหมือนมีหลุมหรือบ่ออยู่ตรงกลางเราจะถมไอ้เรื่องนี้ขึ้นยังไงเพื่อ
ใช่
ให้เดินไปได้
ข้ามไปสู่อีกฝั่งหนึ่งได้ผมว่าเป็นมุมเชิงภาพเปรียบเทียบที่ดีเนาะอ่ะของอู๋บ้าง
ผมคืออย่างแน่นอนเหมือนพี่บอยครับตอนแรกอ่ะก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะควรจะไปดีไหมเพราะว่าจริงๆมันก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมมองว่าครั้งหนึ่งลองไปเปิดโอกาสให้ตัวเองไปเห็นภาพอีกมุมนึงว่า คนข้างนอกประเทศไทยเขาคุยเรื่องอะไรกันอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอยบอกครับว่าเอากลับเข้ามามองตัวเองด้วยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตรงไหนครับคืออย่าเพิ่งหลงระเริงกับบอกว่าเฮ้ยอันนั้นมัน
อือหือ
success เราก็จะไปเลยอะไรเงี้ย ให้เห็นก่อนว่าเราจะไปตรงนั้นนะครับเราต้องมีอะไรบ้างก่อนที่จะไปอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ครับผม
ไม่มีก็โอเควันนี้ก็ขอบคุณอู๋นะครับกับป๋าบอยที่มาเป็นแขกรับเชิญในพอดแคสต์ของ Siam Chamnankit ในหมวดหมู่ของพล่ามไปวันๆก็ในตอนต่อไปของพอดแคสต์พล่ามไปวันๆก็จะเชิญคนมานั่งพูดคุยหรือไม่ก็ผมอาจจะพูดคุยคนเดียวไปแต่คนเดียวไม่สนุกอ่ะ
อืม
หาคนมานั่งพูดคุยด้วยดีกว่านะครับก็ขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนต่อไปกับพล่ามไปวันๆครับขอบคุณครับ